มวลสารดินบางอย่างนี่ข่อยเฮ็ดบ่ได้คือเก่าแล้ว เพราะว่าบางอย่างมันไปเอาบ่ได้แม่ดิ
อืม
มันเข้าไปบ่ได้คือเก่าเด้ ไปเดี๋ยวนี้เขาก็ไล่ช่วยค่อยไปนั่นเร็ว
พระแตกพระอาจารย์บ่ให้ผมฝังเด้ให้
อืม
แม่บ่ให้เก็บไว้
ผมเก็บไว้ ให้เก็บไว้
ให้เก็บไว้เอาไว้แต่เฮ็ดมวลสารสร้างประโยชน์ให้หลวงปู่ต่อไป
อืม
สร้างไอ้นี่ให้เพิ่นต่อไปเพราะว่ามวลสารตัวนี้นี่จริงๆข่อยแพงเด้
ครับ อืม
แม่น พอมวลสารนี่ทองคำเขาไปหาซื้อใช้ก็ได้
ครับ
ถ้ามีเงินแต่ว่ามวลสารบางอย่างมันซื้อบ่ได้
ครับ
มันต้องลงทุนไปเอาเองบัดนี้บางสถานที่แล้วเขาเขาสร้างตัวนี้หอบแล้ว
ครับ
เขาไปเอาอยู่ในหันบ่ได้ ไปเอาในหันบ่ได้บัดนี้หันเขาไปหยิบเอาอยู่ข้างนอกมันก็บ่แจกใจเลย
อืม ครับ
มันบ่แจกใจผู้เฮาเฮ็ดนะ
ครับ
มันมันก็เลยมันก็เลยขาดอันใดอันหนึ่ง บัดนี้ถ้ามันขาดอันใดอันหนึ่งเฮาก็บ่กล้าเว้าไปบัดนี้
อืม ครับแสดงว่าเสือนอนกินสองไม่มีเด็ดขาด
บ่มี
บ่มีเด็ดขาดแล้ว
บ่มี
หกพิมพ์สองกับบ่มี
หกพิมพ์สองกับบ่มีนะครับ
เพราะว่าเบิด
เบิดแล้วครับผมครับ
เหลือแต่พระแตก
ครับ
ข่อยก็ยังว่าอันอันจ้องไว้ข่อยจักหน่อยเด้อที่ข่อยก็บ่มีคือกันผมข่อยเลยว่าแต่เจ้าไปฝังดิน
ครับ ครับ อ่า ฉะนั้นแล้วพี่ๆครับต้องรีบเอาพระมา แลกเนื้อโลหะเนื้อทองคำนะเพราะว่า พระพี่พี่ ที่
ที่แรก
แลกเนี่ยจะเป็นมวลสารที่หายากที่สุดเลยนะครับเพราะว่า
จะกล้ามาเป็นมวลสาร
จำเป็นที่จะต้อง นำไปทำเป็นมวลสารรุ่นต่อไปนะครับพี่ๆนะครับอย่าลืมนะ
แจกเรื่องข่อยสิบอกให้เลยอันมุกแจกๆนะครับอย่างใครอยากได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นี่ต้องมาบูชาปฏิมุกแจกๆนะครับนั่น
อย่าลืม อืมครับ แมนอยู่ครับ
แม่นพอต้องต้องเอามวลสาร
องค์สมบูรณ์ก็บอกกล้าต่ำเร็ว
แม่น แจกๆนะครับน่ะ
ย่าน ครับ
เก็บไว้รีบเก็บไว้เอาไป
แล้ววันผมสาบานแล้วครับอาจารย์ว่าผมจะไปเฮ็ดทานเนื้อดินอีกครับ ผมต้อง
บ่เอาไว้แต่ผสมเฮ็ดผง
ผมหลาบ
เมื่อยหลาย
ผมบ่ไหวแล้วครับ
เอาเอาเอาไว้ผสมผง
กี่เดือนครับอยู่กับพระเนื้อดินเผามา
เกือบสามเดือน
สามเดือน
เผามือแรกเลยเผาแค่ห้าร้อยองค์ได้ครับเพราะว่า
ครับ
พระอาจารย์เผาได้ผมก็ต้องเผาได้หรอเว้ย
อืม
เอาทานมาทุบคือเพิ่นมาเลยครับ ดังไฟขึ้นเลยครับสงครามโลก
มันระเบิดมันระเบิด
ปอแปะปอแปะปอแปะ
อืม
หลวงปู่ว่าพระรุ่นนี้สีดังเนาะดังอีหลี ตบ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 
ดังตั้งแต่ตอนเผาแล้ว
ปูปูตาได้หายไปแล้วสองพันองค์ เรียบร้อยเลยครับ
ปั๊มจนวิน
ยากอีหลี
ผู้ปั๊มปั๊มจนวิน
พระเนื้อดินเผาเป็นการทำพระเครื่องที่ยากที่สุด
อืม
พระเหรียญนี่ครับปั๊มแล้วก็แล้วได้ครับ
ครับ
ยางหลายก็ดังดี เป็นเรื่องปกติ
อืม ครับ
พระผงปั๊มแล้วก็แล้ว
อืม
เห็นผมทำเศรษฐีเหนือเหนือดวงไหม
งามทุกองค์
ไม่มีเคลมเลยแม้แต่องค์เดียวเพราะว่า
ไม่มีเคลมนะครับ
ผง
งามทุกองค์
มันสวยมันสวยทุกองค์พระดินเผาปั๊มแล้ว
อืม ต้องไปเผาพร้อม
งามแล้ว งามมาหอดปุ๊บเผาเป็นไร่ต่างเลยครับ
อืม
ปีออกก่อนนะ
ยาก จนแล้วจนรอดพระอาจารย์ จะเลยบอกว่าที่เจ้าได้ไปเนี่ยชุดแรกแปดซองต้องไปตำต้องไปตำไหมเพราะว่ามันมันเถ่าแล้ว
มันบ่ อืม
ต้องไปตำไหมพวกผมก็ต้องไปโม่ไหมเบิด
อืม
โชคดีที่มีมวลสารพิษกระสอบหลังที่พระอาจารย์โม่เรียบร้อยแล้วอันนั้นใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยแต่ปนักกับนี้องค์บินผมจึงประกาศว่าถ้ามันบิ่นเพียงเล็กน้อยเนี่ยอย่าเค็ม
อืม
เพราะว่าถ้าเค็มมาอาจจะได้องค์ที่ได้กว่าเก่ากลับไป
มันขี่ไล่กว่าเก่าแน่นอนครับนะ
แมน เพราะว่าผมคัดเอาองค์งามแล้ว
อ่า
เอาไม่ก็ได้แล้ว
นะครับ ระยะเวลากว่าสามเดือนนี่
แล้วผมท้าเลยว่า
นอนบ่หลับจากมือ <laughs> ผู้สั่ง
ท้าเลยว่าดินที่พระอาจารย์ผสมให้เนี่ยดินท่าสะแบงเนี่ยเหมือนกันทุกองค์
น่ะ
แปลกประหลาดว่า
มีวันณะสีไม่เหมือนกัน
ผมเอาผมเอาดินปั้น
ครับ
ปั้นหุ่นเนี่ยสารภาพเลย
อืม
ผมเอาดินแม่น้ำแม่กลองมา
ครับ
ล่องให้เขาปั้น
อืม
เละเทะบ่เป็นทาเลยครับแล้วสีนี่เป็นสีสีคือจังเผาอิฐนี่ครับ
อืม อืมอิฐแดง
อิฐ อิฐมอนแดงเนี่ย
อ่าอิฐแฝดคู่
มันไม่เนียนมันไม่มันบนม้วนตา
มันแตกเป็นเขือบ
เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ยาเห็ดผมบอกแล้วมีพี่บอกพี่นี่น้องบอกยาเห็ดพระอิฐเผา
ยาเห็ดนะครับ
ยาบางอาจเด็ดขาด
<laughs> อย่าบังอาจเด็ดขาดนะครับนี่อืมเพราะว่าพระอาจารย์เพื่อนก็แจ้งไว้เรียบร้อยตั้งแต่ด่วนแล้วนะ <laughs> ผู้สั่งก็
ยาไปผสมอย่างเด้อ
นะครับ นี่
ม้วนม้วนม้วนสารตัวนี้ไอ้ที่ไปนี่คือผสมสูตรมาแล้ว
นี่ ครับ
ผสมสูตรมาแล้ววันนี้ถ้าเราจะม้วนหลายนี่เขาต้องเผาคอยใจเย็นๆเผาเผาต้องใจเย็นๆเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าถ้าเปิดพัดลมทอก็ได้
ครับ
ถ้าเปิดพัดลมทอมันระเบิดมันระเบิดเลย
<laughs> ต้องค่อยๆย่างไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อย
เพราะว่าดินบางเฮาเฮามันเฮาเฮามันไม่ได้ใส่ดินล้วน
ๆครับ
มันก็คืออิฐอิฐที่เขาเรียนเนี่ยเขาใส่ดินผสมแกบแต่ของเฮามันมีผง
อืม ครับ
มันมีผงวิเศษมันมีแร่ธาตุกายสิทธิ์มันมีอันนั้นอันนี้ผสมน้ำ
ครับ
วันนี้ความหนาแน่นเนี่ยมัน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 จะสู่ดินล้วนมาได้เนี่ย
ครับ
อันนี้อันนี้มันมีพวกของดี
ครับ
ใส่ในหัน
มันก็เลยยากกว่าหมู่
แม่เนี่ยวันนี้หันจริงๆไงของไอ้วิ่งเนี่ยมันมีผงหนึ่งนี่สามารถพอคอยผสมประหลอดไปแล้วจริงๆเผาออกมามันสิคือแก้วเลยเนี่ย
อ๋อ
มีหลายมากเลยครับมีออกมาเผาแล้วเป็นแก้วนี่เยอะมาก
อืม
แต่ความซัวซ้ำน้ำประกรณ์ของลูกน้องผมเนี่ย
คัดออกเลย
คัดออก
คัดออก
อ๋อ
ผมไปน้ำหาเอามาใส่ขึ้น
ขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ว่ามันขี่ไล่
อ๋อจริงๆแล้วหลวงพ่อปานก็มีนะครับ
ขึ้นเป็นเม็ด
หัวหน้า
เผาแล้วนี่
เป็นเม็ด
พระชำรุดพะนะพระชำรุด
เป็นเกล็ดขึ้นเลย อืม
วันนี้เราวันนี้
จังไดส่วนมันสิขึ้นไปประหลอดตรงนั้นเลย
ตัวใดตัวใดมันพอประหลอดนี่ถือความร้อนมันกลายเป็นแก้วเนี่ย
คือ อ่า
วันนี้
ครับ
ถ้า
หลวงพ่อปานนี่ถ้าพลิกๆเล่นกับไฟนี่ถ้ามันแบบแบบคือจังแก้วนี่แท้เลยครับ
นั่นบัดนี้ถ้าถ้าโดนไปเด้อถ้าถ้าหมู่หมู่มีความเชื่อว่าเป็นพระธาตุก็ว่าเป็นพระธาตุเด้
อ่า
มีผู้หนึ่งมันก็ว่าเป็นปฏิกิริยาของหวานยาที่มันผุดขึ้นมามันจะผุดขึ้นมาของอัตโนมัติเลย
คำ
โอ้ยเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาเองเลย
อืม
ครับเลย
มันจะเป็น
เนี่ย
มันจะเป็นอันนั้นขึ้นมาเลยองค์เอเดี๋ยวนอนกินเนี่ยเนื้อแดง
คำ อืม
เราก่อนจะ
มันจะเป็น
นี่นะครับ
ไหน
เป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นเลยครับ
วันนี้ประจักษ์พยานนะครับที่อยู่นะครับ
อีหยังกับว่า ดินพระอาจารย์เอาดินหยังมาเฮ็ดกับบ่คือครับ
ไปมือจะเข้ามาอีก
อืม
ปลอมบ่ได้
ก็มีอะไรกับ
คำ
เขามามือ
ผมท้าเลยเพราะผมเฮ็ดมาเบิดสุดินแล้ว
ไปบ่ช่วย
อืม
ว่าดินนนทบุรีดินแม่น้ำแม่กลองว่าเจ๋งๆดินลำปางผมก็ซื้อมาแล้ว
ถึงว่าบอกเขามา
ฉะนั้นตอนที่ทำเนี่ยทำแบบ
เออไปเนี่ยก่อน
แบบพอดีมาก เพราะว่าไม่งั้นนี่ ไม่เหลือ มวลสารมีจำนวนจำกัด
แมนครับฉะนั้นแล้วขี่ไล่ให้อดเอา
อืม โอ้
ของข่อยนี่เด้อ
ย
มันเทียบบ่ได้
ข่อยข่อยปั๊มเสียนอนกินกับปั๊มขุนแผนโฮมบาดาลทรัพย์นั่น ถามเล็กน้อยอยู่นี่เบิ่งที่ดินที่สร้างถูลงจังสิข่อยให้เขากวดเอาแปรงที่ปัดกวดซ้อมไปหมด
อืม
เพราะนี่ยังข่อยเสียดายผง
คำ
เพราะว่านี่ มันต้องบุคคลอยู่ในเหตุการณ์
อืม
ยังสิรู้ว่าซอยสิได้ผงไว้ซอยได้ม้วนสารมานี่โอ้ยากมากเลย
ลำบาก
มันบ่ว่าเฮาสะสมมาปีหนึ่งเด้
คำ
ข่อยสะสมมาเกือบยี่สิบปีเด้
อ่าชั่วชีวิตนะครับตั้งแต่เป็นพระอาจารย์เป็นเณรพุ่นเลยครับเนี่ย
แม่ ซอยเออซอยซอยสิสิสะสมไว้เท่าละเท่านั้นเท่านี้เท่านี้
คำ
แล้ว บรรดาผงที่ที่เขาเจ้าแพงกันที่สุดก็คือผงปัทมังเจระอาจารย์ เพิ่นสิบ่คอยเขียนแล้วลงให้
อืม อืม
เนี่ยเราเรามาผสมดินนี่บัดนี้ซอยสิขาดินใช้ผงได้ซอยมันสิตายนี่
คำ
โอ้ยยกธง
ซุมือนี่ผงปฐมังนี่เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วครับเนี่ยซุมือนี่ครับเนี่ย
บ่แม่นแม่นแม่นเฮ็ดกะประจำสำนักไปสำนักมันเขาบ่คอยแบ่งให้
แล้ว คำอืม
แม่นเขาเจ้าบ่คอยแบ่งเด้ แล้วก็พวกสูตรดินจังซี่
อืม
สูตรดินบัดนี้ผู้ใดผู้ใดว่าดินครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดบ่แม่นเด้
คำ
ดินจริงๆหลักเมืองจริงๆมันมีแค่ หกสิบกว่าจังหวัดแค่นั้นเด้
อืม
บางบางจังหวัดก็บ่มีหลักเมือง
อืม
บอกไฟแปลเองเลย
คำ
บัดนี้มองที่เขาเกจิอาจารย์ที่ทรงอภิญญาร้อยแปดองค์นั่น
คำ
มีองค์เดียวที่ข่อยมาได้อยู่จากว่าผู้ใด
คำ
สมเด็จพุทธจารย์โต
อืม
เพราะว่าสมเด็จพุทธจารย์โตนี่บ่มีในพงศาวดารว่าเขาเพิ่นหม่องใด
อืม
บ่มีในหอจดหมายเหตุบ่มีหม่องใดที่แม้แต่เจ้าอาวาสวัดระฆังก็บ่รู้
ค้นคว้ามาเบิดแล้ว
คอยค้นไปหมด
บ่รู้จัก
หลวงพ่อจาดจงคงดีนี่ฮู้จักว่าหม่องเขาเขาสิบอกไว้ว่านี่หม่องเขาเพิ่นอยู่นี่ก็ไปอธิษฐานเอาดินหม่องเขาเกจิอาจารย์ได้
อืม คำ อย่างหน่อยต้องมีเศษธาตุเพิ่นล่วงลงพื้นอยู่
คือขอให้ได้ดินน่ะในตำราขอให้ได้ดินของเขาเกจิอาจารย์ทรงทรงอภิญญาหรือทรงพระคาถาทั้งหลายนี่เขาได้หมดนี่
คำ คำ ก็เป็นสิริมงคลแล้ว
พอได้องค์เดียวก็สมเด็จปริญญาโตเด้อ
อืมครับ
เนี่ยพอเฮาบ่รู้จักหม่องเขาเพิ่น
อีกอีกอันนึงนะผมจะบอกฟังเมื่อสารที่ไปเอายากที่สุด
ครับ
ผงปัทมังหลวงปู่ศิลา
ผงปัทมังหลวงปู่ศิลา
ต้องเสี่ยงตายผมบอกเลย
ตามประวัติแล้วท่านทำกี่ครั้งครับ
บ่รู้แล้วก็บ่คือคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้พร้อม
อืมแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการบันทึกไว้ว่าหลวงปู่ลบผงให้
ผมไปสามเทื่อ
นะ
อารมณ์บ่ดี
อารมณ์พอดี
อย่าไปเว้ากับเพิ่นเด็ดขาดเลยเด้อคันว่าอารมณ์บ่ดีนั่น ต้องไปอารมณ์ดีๆผมต้องเสียของหักไปหลายชิ้นเลยครับผมต้องหาขันสำริดหาหยังไปโอ้หลวงปู่นี่งามแท้เลย
อืม
บ่แม่นของง่ายเลยครับ ต้องซื้อบักทุเรียนเข้าไปหลวงปู่โอ้ย ย่องเพิ่นก่อนเลยครับ อันหลวงปู่เขียนนั่นหลวงปู่ลบผงได้บ่ คันเพิ่นได้ใจดีเพิ่นคืนเอิบขึ้นมานี่ บ่เป็นตาเหาะเพิ่นว่า
เงินเนี่ย
ไปที่ละ พวกเอิ้นหมูมาสู้มาทะเลได้โอกาสแล้ว จังเออจังลบจังเฮ็ดให้จังเพิ่นเขียนหยังล่ะแต่ว่า
นี่ ความเพียรประสบความสำเร็จความเพียรประสบความสำเร็จครั้งที่สามนะครับ
ยาก ผมบอกเลยว่าไผพระอาจารย์ที่พระอาจารย์นั้นบ่มีใครกล้าเข้าไปเลย
อืม
เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าท่านทำทำหรือเปล่า
อ่า ค
แต่พอถามไปถามมาก็ก็เลยว่าท่านเคยทำครั้งหนึ่งตอน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ำอืม
เฮ็ด คือเพิ่นกับมักเขียนนั่นแหละครับมาเขียนเขียนเนี่ยเพิ่นก็ลบลบใส่แล้วก็ทำเป็นพระสมเด็จพระนาคปก
ค
บรรจุไว้ในสิงหราชา
ำอืม
วัดสันติวิหาร
คำอย่าไปทุบเด้อครับนี่ครับ <laughs> อย่าไปหาทุบ
เขาทุบออกมาแล้ว
เขาทุบแล้วปะครับนี่นี่
หลวงพ่อพระครูทุบออกมาแล้วกับ ส่วนใหญ่ละไล่ไปกับพื้นดินครับก็ได้
อืม
องค์เล็กๆหน่อยๆ
คำ
เพราะสมัยก่อนหลวงปู่ก็ใช้หลักการ หลักการโบราณก็คือใส่กาวลาเทคครับ
คำ
กาวลาเทคผสม แล้วก็บ่ได้ใส่ปูนใส่หยังเพิ่นก็
อืม
ทุบตำ จน จนเพิ่นถือพระผู้ใหญ่ตินั่นแหละ
คำ
ว่า สิเป็นซ้ำ อรคกนี่บ่
อ่า
อรคกคือ สิบ่ไป มรรคผลนิพพานนำเพิ่นสิสิเป็นแต่พระตำคกหินอยู่นี่ติ
อืม
เพิ่นก็ได้เศร้าตำ
คำพูดของ
เพิ่นว่า
ท่านนั้นคือ
เอ่อเพิ่นว่าเป็นหลวงปู่ใหญ่สกลนคร พอไปไสมาไสเพิ่นสิมีโคกหินตำมวลสาร
อืม คำ
สมัยตะกี้เรื่องการไปหามวลสารกันไปนำอาจารย์ต้อมนี่ล่ะ
หลวงปู่ใหญ่สกลนครนะครับแต่เป็นทำให้หลวงปู่มหาศิลานี่
สมัยตะกี้
เศร้าตำมวลสาร
อ่า เศร้า
บอกให้ฟังสมัยสมัยตะกี้กับสมัยทุกมื้อนี้
ตับม้วนสาร
หนึ่ง หลวงตาแหล่วัดหวาย ที่สองอาจารย์หยอง อันนั้นพระเจ้าต้องสูง
ครับ
ไปอาจจะหูดีไปถามอาจารย์ท่องสูงบ้านหนองงูไอ้บ้านไอ้ บ้านไอ้
ปากบุ่ง
บ้านปากบุ้ง
คำ
แม่น ไปน้ำกันตะกี้ก็เป็นนี่
คำ
วันนี้ตะกี้มันจะไปหาม้วนสารพาไส้พาหยางเนี่ยหาได้เกียบได้ไปเนี่ยสมัยตะกี้ว่าจะไปกินเขาลิ้งไหล
คำ อืม
ไปน้ำกันตะกี้
ไปกินข้าวลิง
ตะกี้มันอื่นเงินเนี่ยตะกี้โอ้ยถูกเนี่ย มันก็พอได้สบายยิ่งซุมือนี่ดิตะกี้โอ้ยลำบากเนี่ยนะ
สำสำนวนนี้นี่ หลวงปู่ศิลาก็ใช้นะครับไปกินข้าวลิง
แม่ไปกินเขาลิ้ง
<laughs> ไปกินข้าวลิงน้ำกัน
กันตะกี้ โอ้ยมันแมนมันนอนหย่อนอยู่ป่ากล้วยเลยนอนนี่ไปเอาอันผักเนี่ยก่อนถามคนมันเด้อมันจะคือพ่อ
ครับ
รถห้างพร้อม
ครับ
ไปเอาผักไอ้ ไปเอาผักไอ้ยังก่อไอ้ผักบักลิ้นฟ้า
อืม
เลยชัยภูมิไปอีกเลยวัดหลวงปู่นี่
หลวงปู่จือ
หลวงปู่จื้อไปอีกแน่ โดนไปตายทั้งเขาคนวันนี้
อืม อืม
แล้วก็นอนกินกับลิ้นอยู่ไหนอยู่หัน
กินข้าวลิง สำนวนว่ากินข้าวลิงนี่แปลว่าอะไรครับอาจารย์
เพราะมีมันมันกลับบ้านมาได้อย่างเงี้ย
ไปแบบว่ามีจุดหมายเลย แล้วงานจังกลับ
โอ้ยจะลำบากแน่ ยาสูบก็ซื้อเดือนซื้อเดือนละสิบบาทนั่นเองเพราะจะว่าซื้อเดือนละซองเนี่ย
สมัยตะกี้เขาแบ่งขายนะครับซุมือนี้เขาจับแล้วนะครับ
ที่ซื้อเดือนละสิบบาท
ยุคคลาสสิก
ภาคอันใดดีที่สุดครับประเภทภาคกาฝาก
ตะกี้ตะกี้เขาเฮ็ดพระเนาะ ตะกี้เฮ็ดตะกรุดนี่เขาจะเทใส่กระป๋องปลากระป๋องเนี่ย
คำ
ดอกง่ายๆนี่ ทางทองเที่ยงเนี่ยพอเราต้องเที่ยงเที่ยงเฮ็ดแล้วค่อยข้อหน่อยแล้วสิตี
อืม
ให้มันเป็น กลมๆเป็นตัวแล้วก็ถักเนี่ยสมัยก่อน
อืม
ดอกง่ายแขนก็ได้ดอกมันหนัก เนี่ยนะ ท่านเราก็บ่ถูกกับคน
ครับ
ถูกกับผู้ใด
เพิ่นว่าหลวงปู่ว่าเพิ่นเฮ็ดคือจังหลวงปู่ทองมาไหมครับ
เงินเพิ่นก็บ่เอิ้นเงินนี่เพิ่นเอิ้นเบี้ย
อืม
เกี่ยวเบิดแล้ว
เบี้ย แม่น อันผู้ข่อยบ่ได้นำนี่เอาเบี้ยมาให้แน่บ่เอาหลายดอก ตะกี้ผู้ข่อยก็บ่มี
อืม
พ่อได้ซื้อยาสูบ มวนไปนำกันตะกี้ผู้ผู้พาไปตะกี้มันพอยี่หมื่น
อืม คำ
พอยี่หมื่นนี่ซื้อเหล้าตะกี้เราจะมีรถปิกอัพห่างๆกับสีแดงคันหนึ่งตะกี้
อืม
ไปนำกัน
มีเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ เพิ่นก็เว้ากันนี่ล่ะมีผมมีพ่อใหญ่น้อยมีนี่ หลวงปู่เพิ่นเว้าถึงความหลัง ที่เพิ่นมาพาแสดงดูๆโดยที่บ่ขัดเลยนี่ มีเหตุการณ์อยู่ว่า สมัยนั้นหลวงปู่อยู่ธาตุประทับ
บ้านท่าประทับ
แต่อาจารย์นี่ดังแล้ว
อ่า
อาจารย์ดังแล้วอาจารย์ม่นหลวงปู่มาเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
อืม
มากับพ่อใหญ่น้อย
คำ
เพิ่นก็เลยกลับไปเพิ่นได้เงินใส่ซองพันหนึ่ง พันหนึ่งนี่คือหลายคักเลย
อืม อืม
ตอนนั้นเพิ่นก็เลยนั่งโคตรทุกกัน สองคนว่า พ่อใหญ่น้อย มื้อใดเฮาจังสิดังคือเพิ่นฮึ
หลวงปู่เล่านะครับอาจารย์อันนี้แม่นล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม อืม
เฮ็ดจังใดเฮาจังสิดังคือเพิ่นเฮ็ดจังใดเฮาจังสิสามารถได้ ใส่ซอง ผู้ละพันคือเพิ่น
อืม
นี่คือคำเว้าหลวงปู่ศิลา
ครับ คือคำพูดคำนี้นี่หมายถึงว่าหลวงปู่ศิลานี่ยอมรับหลวงปู่พระอาจารย์ต้อมนี่มาตั้งแต่ตอนเป็นเณรแล้วด้วยครับนี่
แมน แมน
นี่
สมัยตะกี้พระอาจารย์ต้อมกลับเป็นพระแล้วแต่ว่าเพิ่นกับ
ครับ
เพิ่นดัง
มีความเคารพรักนับถือกันนะครับระหว่างครูบาอาจารย์เกจิ
แมน
ที่
สองท่านนี้นะครับ
ที่ที่ทุกไปก็ไปน้ำกัน
ครับ
ไปกับเพิ่น ไปน้ำกันเลย
บอกง่ายๆคือหักกัน
คือคือกูคอยกับคอยเป็นคนบ่ค่อยเว้า
<laughs> ครับ
บ่ค่อยเว้าเด้ หลวงปู่เราก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าคือกัน
อืม
แม่นที่จริง
ไปน้ำกันนิมิตจัดลวด
ที่จริงก็สนิทกัน
ครับ
สนิทกันแล้วก็เวลาเพิ่นมาหาข่อยจังซี่ เพิ่นสิเอาได้หมดเด้แล้วข้อยก็บ่แพ้
อืม
เจ้าอยากเอาหยัง
อืม
เนี่ยคือสมัยคือพ่อสมัยมันลำบาก
ครับ
คือพ่อสมัยลำบากนำกัน
อืม
ไอ้ตะกี้ที่หยังปลากระป๋องปองหนึ่งก็บ่มีแต่ว่าเท่าดีเด้
ครับ
เท่านี้เท่าอดอดกินก็เท่าเกียร์หมาเกียร์แมว
อ่า อืม
เท่าอดเด้
อันนี้เป็นปกติวิสัยของหลวงปู่อยู่แล้ว
โอ้เท่านี้เป็นเมตตามาแต่ไหนนี่นี่พอพอพอเมตตาเทวดารักษา ย้อนหยัง
อืม
เนี่ยกินจะพร้อมกับบ่มีเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเบ็ดนี่ไปให้หมาให้แมวกินสะบัดเนี่ย
อืม
สมัยนี้อีหลีได้เรื่องจริงแท้
ครับ
เพราะมันเราก็เห็นเห็นกับตาเลยดิ
ครับ
ไปน้ำกันนี่ไปขี่เราไปน้ำกันไปเบิ่งพระน้ำกันนี่ไปหาของดีนี่ มันไปพ่อหมาอยู่น้ำปั๊มน้ำมันนี่ เอาไปถอกันนก ให้หมากินสักวันนี่ เนี่ยเราหมาก็คือจังบ่ฮู้จักนี่ที่ปานจะของเลี้ยงไว้เด้
ครับ
มาหุ่มแล้วโลด เออแปลกนี่แนวนึงนี่โพธิสัตว์
อืม อืม
เนี่ย
อืม
นี่นี่แนวแปลกแนว
เว้ย จังใดเนาะนี่พระอาจารย์ต้อมหลุดปากออกมาได้ครับว่าเมื่อกี้ว่าโพธิสัตว์
เนี่ย
เอาไปตีความกันเอาเองเด้อครับผมบ่รู้จักเด้เพราะว่าผมบ่ได้เป็นคนเว้า
เพราะว่าแปลกเด้แปลกแนวนึงสมัยไปน้ำกันนี่
นะครับ
จำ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 ได้เพียงหนึ่งคือตอนไป ไปบ้านผือบ้านผือ บ้านผืออุดร หมาเท่านั้นให้เนี่ย หมาเท่านั้นให้ให้ครับ ให้แล้วก็ท่านกินบันดงเมืองเมืองแอมนี่ ผู้เพิ่นนี่ที่เป็นผู้ไปเปิดก่อน
เฮ้ย
คือผู้ไปพุทธเจ้าแรก
แรกๆเลยผมก็อยากบอกไว้ซื้อที่
อืม
ไปนอนอยู่ในยุ่งหัวอยู่หันจะละโอ้ย
อืม ดงเมืองแอมนี่คือ
ครับ แม่
ผู้เปิดกูก็คือพระอาจารย์
บัวพูด
หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลาครับผมนี่นี่ นะ
ตามจริงที่ดีน่ะ
โอ้
บอกคือไปนี่ไปบ่หมาให้เขาไปเล่นหมาตัวนั้นเราเลี้ยงหมาเบิดบางบางแก้ว
ค
บางแก้วอยู่สามสี่ตัว แต่ว่าพวกข่อยลงรถไปกับเพิ่นเพิ่นย่างออกไปว่าลูกกู้หมาหมาคือจะคนเขาออกไปหมา เจ้าของบ้านเขายังว่ามีหมาให้ ไอ้เขาไปหยังดอกตะกี้เขาจะซื้อลูกแก้วเด้เราจะมีลูกแก้วลูกหนึ่ง
ำ ครับ
ย่างไปหมามันน่ะหุ่มลงเลย โอ้โอ้โอ้ ก็ไม่เป็นหยัง นี่ก็แปลก
อืม
นี่ก็แปลกกับเบิ่งหม้อไหม
ครับ
ประเภทเบิ่งหม้อนี่ อันอันเราย่างออกไป
การเบิ้งหม้อคือการ
คอยว่าคอยว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
ดูดวงนะครับ หรือว่าการ
ในในในสมัยนั้นเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยสมัยนี้
การเบิ้งข้างใน
คัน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 เขาตั้งใจเบิ่งจิตดีๆนี่
ครับ
มันมีโยมข่อยผู้หนึ่ง เมียนี่เราเป็นกระเลิงจักหน่อยดอกกระเบ้อเบ้อ วันนี้ใส่ท้อง
ครับ
ท้องจะพร้อมกันเอาไปใส่กล้องเข่ากล้องเข่าไว้แล้วก็ไปห้อยไว้
ครับ
ห้อยไว้ขั้ว แล้วก็เบอร์ที่เบิดไปหน้าเลย วันนี้ก็ว่าท้องเสีย
อืม
ท้องเสียแต่กี้มันมีโทรศัพท์หรอก
ครับ
ท้องเสีย เบอร์ที่เบิดมาหาข่อยครับครับว่าท้องสิบบาทเสีย เมื่อเสียอีกเสียตายคุณจะไปหุ่นจักน้ำติก็เลยว่า
อืม
เสียจะไปใส่มาไปทงมานะมาทงก็สิมีงานมีน้ำมันนั่นล่ะ เบิ่งกว่าสิพาไป ไปปุ๊บกุฏิเขากันน้อย ห่างเด้สมัยนี้กี่
ครับ
น้อย
บ่มีไฟฟ้าพร้อม
แขนเทแขนเข้าไปไม่ได้หรอก
อืม
แล้วนี่
กุฏิหลังเก่า
นางลงปุ๊บ แล้วก็ นางเฮ็ดแล้วก็จับปฏิทินจับลูกแก้ว เพราะท่านได้เว่าเนี่ยว่าสิมาหาอย่างเนี่ย อ่าท้องท้องมันไม่ได้เสียดอก มันอยู่ในกองเขาอยู่ทั่วนั่นน่ะ
อืม
แล้วเราบอกกันมาก่อนเนี่ย
อืม
อันนี้เรื่องจริงเนี่ยเพราะเพราะผมบ่มีพยานเนี่ยผู้ที่เขาเจ้านั่นก็ยังมีพยาน
ครับ ครับ
นี่เรื่องจริง กับเมียนี่ก็เบอร์พี่เบิร์ดไปเบิ่งกับท้องก็อยู่ในกองเขาก็ห้อยอยู่ทั่วอีหลี
ครับ <laughs>
ห้อยอยู่ดีเด้
นี่นะครับ บอกเล่านะครับของพระอาจารย์ต้อมเขาเรียกว่าการย่องครูบาอาจารย์นะครับ
แล้วก็คนตายนะ
จากปากพระอาจารย์ต้อม
บ่บ่บ่เป็นว่าว่าย่องเด้อันนี้มันเรื่องจริง
นี่ครับ
ย่องกับเรื่องจริงนี่มันต่างกันเด้
<laughs> เนี่ย
แม่ บัดนี้คนตายนะเขาหาหาหาสามมือสามขึ้นมาเห็นเนี่ยเอาเราเด้
ครับ
ปกติคนตายน้ำนี่มือเดียวมันก็ฟู่ขึ้นแล้ว
ครับ
บัดนี้หมอนี่มันมาฟู่แต่ยังหัวมันไปสวมอยู่อันห้าหกซ้ำสายไง
ครับ
บัดนี้เขา เขาก็เลยบอกว่า ไปซื้อกบกบซ้ำสาข้างกอไผ่หัวหัวมันนั่นสุกอยู่ในหากซ้ำสาเด้อมุดลงไปกับพ่อดอกมันอยากขึ้นพอแห้งแล้วนะ
อืม อืม
อืม
หน่วยกู้ภัยกับว่าอยากเสียมันบ่ล่ะได้ดี
ครับ
ก็ได้บอกซุ่มพี่น้องเราจ้างเขาเจ้าลงไป
ครับ
ไปก็ไปพ่อไอ้ดีจะละเนาดอกสะดือนี่จะละเนาคนดอก
เนี่ย อืมสามมือสี่มือแล้วนะครับ
แม่นก็หัวมันก็สุกอยู่หันนี่ดี
อืม
หันข้าห่างแม่มันก็มันก็เลยว่าคู่ขึ้น
ครับ
นี่เรื่องจริงเลย
นี่ครับ
แม่อันนี้เรื่องจริง
ครับ
เพราะว่า
<laughs>
มันบ่แม่นว่าผู้อื่นเว้า
นี่นะครับ นี่ก็เป็นบทสนทนากับเอ่อพระอาจารย์ต้อมนะครับ
เอาไว้เขียนหนังสือครับ
จาก การได้สนทนากับพระอาจารย์ต้อมก็รู้ถึงอุปนิสัยของทั้งหลวงปู่ศิลาแล้วก็
ก็นี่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 ไปถามมาเด้อนี่เขาจะบอกฟังนี่เป็นยังไง
ครับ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 
ตอนไปอุดรนี่ หันมือนั่นหันแม่นรถคอยก็เพิ่นนี่ออกก่อนแม่นข่อยไปชนมอเตอร์ไซค์
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอาซาซาเด้อซาซาเบิ่งเบิ่งหนทางก่อนทางหน้าสิมีมอเตอร์ไซค์สิรถเหยียบ
อืม
อืม
ก็ขี่ไปประมาณจะสามสิบนาทีก็แม่นนี่รถมอเตอร์ไซค์
อืม
แต่กี้มันถนนเลนเดียวเด้
ครับ
เออมันบ่ได้มีสี่เลนสี่หยังคือจังซุมื้อนี้เด้สมัยยี่สิบปีคืนหลังเด้ที่เว้านี่
ครับ ครับ
แม่นก็แม่นนี่ดีมันเป็นรถเหยียบกันนี่ดีอยู่ข้างหน้าแม่กับลูกคือคือเราว่า
อืม ครับ อืม
สมัยตะกี้สิมีเดอะแก๊งครับ เดอะแก๊งไปหาของดีก็จะมี
หาเหล็กไหล
ครับ
ก็จะมีพระอาจารย์มีหลวงปู่เป็นเดอะแก๊งอะนะครับ พระอาจารย์เป็นเด็กน้อยก็มู่สมัยนั้น
หาเหล็กไหล
อืม
เหล็กไหลตะกี้ข่อยเป็นทุน
ครับ
ครับ
ข่อยเป็นทุนเป็นคนเติมน้ำมัน แม่นเป็นทุนนี่
<laughs>
เพราะว่าพระอาจารย์สมัยตะกี้เพิ่นดังมาตั้งแต่เป็นเณรเนาะ
สิ
อืม
ก็คือข่อยเฮ็ดแนวมื้อนี้มาแต่ไหนเป็นจังไดบัดนี้ข่อยสิเป็นผู้เป็นทุนออกออกค่าน้ำมันน้ำมันไปนำกันนี่หลวงปู่จังซี่เขาจะเรียกตัวเขาเด้อภาษานี่
ครับ อืม ครับ
จริงๆเขาเฮ็ดก็ได้แต่ว่าเขาบ่อยากเฮ็ดซื่อๆ
ครับ
เขาบ่อยากเฮ็ดเขาขี้คร้านเว้ากับคนเขาว่า
อืม
เขาขี้คร้านเราก็เฒ่าไปมักสันโดษเด้เขาสิมักสันโดษเด้
ครับ
มักสันโดษมักอยู่ของเขาแหมอันสิคนมาหาแน่แล้วเขาก็หนี เขาก็หนีโลดแต่บ่หนีก็บ่เว้ากับคน
อืม ครับ
ผู้สิเว้านำก็จักสิเว้าเราสิเว้ากับหมากับแมวของเรา
อืม
กับภาษาอีกนี่ไปเอาไส้อาจารย์ยั่งยังไม่ให้เทื่อละกระสอบนะ
อืม
ภาษาจักเอาไปใส่หมดเลย
อืม
หลายๆเด้
ครับ
มีน้ำมันนั่นแหละครับมีแต่ข้อคุดข้อขาด
หลายๆแม่
พระชัย
พระชัย
แต่ว่า
อยุธยา
อยุธยาอืม
ก็อีกออกออกวัดนึงเด้อเขาสิบ่เคยถามเลยคันเขาเฮ็ดพระหยังบ่ได้เขาสิเอากาวมาต่อโลด
เนี่ย
เอา
สอง
อืม
ปูนมาโอบโลดไม่ถ้าปูนซักเตอร์แล้วก็ต่อเด้ อยู่นำของโพหยังแหมพวกแก้วว่าหยังสิแก่ผู้ผู้คุ้มผู้หยังสิ
อืม คำ อืม
มาต่อมาเนี่ยต่อ แล้วขาดบ่ได้คือเกียร์เขาหมาแมวนี่
อืม
จะฟ้องมากินก็ได้บ่ให้เอา ได้ของดีก่อน
อืม
เป็นที่เด้ สมัยสมัยก่อนสมัยตั้งแต่บ่มีหยังแต่สมัยยี่สิบกว่าปีขึ้นหลัง
อืม
บ่บ่เป็นว่าบ่เป็นบ่รู้จักกันทุกคนนี่
ครับ
คือว่ารู้จักกันมาตั้งแต่ ใดแต่ไหนแล้วก็ ไปนำกัน
อืม
ไปนำกัน
จริงๆก็ได้ยินมาแต่หลวงปู่ศิลาแหละครับอันมื้อนี้ก็ได้ยินมาจากพระอาจารย์ต้อมอีกเทื่อนึง
แต่ว่าข่อยบ่ได้ค่อยจะเว้าอีหยัง
ครับ
แต่ปกติข่อยก็เป็นคนบ่ค่อยเว้า
ครับ
เนี่ย แล้วก็ไปไสไปพ้อกันนี่ ก็มีแต่ยิ้มนำกันซื่อๆแล้วก็ไป
ครับ
กัน
อืม นะครับ
ไปเอา
ไปเอาเลย
ไปเอาเลขก็ไปหาของดี
นี่นะครับ ก็เป็นการสนทนาธรรมครับกับพระอาจารย์ต้อมนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยของพระอาจารย์ต้อมนะพี่นะก็คือ
ไปชนบท
การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระผู้ใหญ่นะครับ นะครับ
หลวงพ่อ
เป็นอะไรที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาประทับใจมากนะครับเดี๋ยว
พ่อ นี่
แบตสิเมิดแล้วนะครับขออนุญาต
พ่อคนบ่รู้จักกัน
พักเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ
เจ้าสอเด้อ
สวัสดีนะครับ
เจ้าสอเด้อบ่อยากให้สอ